การลุกขึ้นที่แท้จริงไม่ได้มาพร้อมเสียงดัง แต่มาพร้อมความเข้าใจใหม่ในตัวเอง การลุกขึ้นในชีวิตคนเราไม่ใช่ภาพของคนที่ยืนขึ้นอย่างสง่างาม ไม่ใช่ภาพของคนที่พูดคำคมต่อหน้าผู้คน และไม่ใช่ภาพของคนที่ประกาศชัยชนะออกมาดังๆ แต่การลุกขึ้นที่แท้จริง มักเกิดขึ้นในที่เงียบที่สุด ในห้องเล็กๆ ที่ไม่มีใครอยู่ ในหัวใจของคนที่เคยล้มเหลว จมดิ่ง และถูกทำให้รู้สึกว่าคงไปต่อไม่ไหวแล้ว มันคือช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่เสมอ การลุกขึ้นของคุณครั้งนี้อาจไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครพูดคำว่า เก่งจัง ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่คุณรู้ คุณรู้ดีว่าการจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง มันไม่ได้มาง่ายๆเลย เพราะก่อนจะลุกขึ้น คุณต้องผ่านแตกสลายมาก่อน แตกจนไม่มีแรงจะพูด แตกจนไม่มีความหวังว่าจะซ่อมได้อีก แตกจนคุณคิดว่าตัวตนของคุณคงพังไปแล้ว แต่ในวันหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบนั้น คุณจะเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเล็กๆในใจ ที่บอกคุณว่า พอแล้ว เราอยู่ตรงนี้มานานเกินไปแล้ว ในทางจิตวิทยา ช่วงเวลาแบบนี้เรียกว่า turning point of resilience หรือจุดพลิกของการฟื้นคืนพลัง ซึ่งมักเกิดขึ้นไม่ใช่ตอนที่มีแรง แต่ตอนที่หมดแรงจนไม่รู้จะทำอะไรต่อ มันเป็นช่วงที่สมองเริ่มจัดระเบียบความเจ็บปวดใหม่ มองสิ่งที่เคยกลัวด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณเริ่มรู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้ฆ่าคุณ มันแค่เปิดเปลือกเก่าที่คุณเคยหลบอยู่ คุณเริ่มรู้ว่าการถูกทิ้งไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแค่บังคับให้คุณกลับมามองหาค่าของตัวเองอีกครั้ง และคุณเริ่มเข้าใจว่าการเสียอะไรบางอย่างไป มันอาจเป็นวิธีของชีวิตที่บอกคุณว่าถึงเวลาต้องเติบโตแล้ว การลุกขึ้นที่เงียบไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่มันหมายความว่าคุณไม่ต้องการพิสูจน์อีกต่อไป คุณไม่ได้ลุกขึ้นเพื่อให้ใครเห็น คุณไม่ได้ลุกขึ้นเพื่อเอาชนะอดีต คุณไม่ได้ลุกขึ้นเพื่อบอกว่าฉันทำได้ คุณลุกขึ้น เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่า คุณมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆก็ตาม และนั่นแหละคือพลังที่สั่นสะเทือนที่สุดในโลก พลังของคนที่รู้ว่า ความเจ็บปวดไม่ได้ทำลายเขา แต่มันกำลังเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนใหม่ คนที่ไม่ต้องตะโกนเพื่อให้ใครได้ยินอีกต่อไป เพราะเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เขาแค่ต้องการความสงบในใจ คุณอาจไม่รู้สึกเหมือนกำลังแข็งแกร่ง แต่คุณกำลังอยู่ในช่วงที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิต เพราะคุณกำลังเลือกจะอยู่ต่อ แม้ไม่มีเหตุผลให้ต้องอยู่แล้ว คุณกำลังลุกขึ้นอย่างเงียบๆจากซากของตัวเอง และในความเงียบนั้น มันมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีวันเข้าใจ คุณจะเริ่มไม่อยากพูดเยอะอีกต่อไป เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า ความเจ็บปวดบางอย่างไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ คุณจะเริ่มไม่อยากแก้แค้น เพราะคุณรู้ว่าเวลาและการเติบโตจะทำหน้าที่นั้น คุณจะเริ่มไม่อยากกลับไปพิสูจน์อะไร เพราะคุณรู้ว่าคนที่ไม่เห็นคุณตั้งแต่แรก ต่อให้คุณบินได้ เขาก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะลมช่วยอยู่ดี ดังนั้นการลุกขึ้นครั้งนี้ของคุณจะเงียบ จะช้า จะนิ่ง แต่จะสั่นสะเทือน เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มันกำลังเปลี่ยนระบบความคิดของคุณทั้งหมด จากคนที่เคยกลัว กลายเป็นคนที่เข้าใจ จากคนที่เคยต้องการการยอมรับ กลายเป็นคนที่ยอมรับตัวเอง และจากคนที่เคยหนีความเจ็บปวด กลายเป็นคนที่มองมันตรงๆ แล้วพูดว่า ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันเข้มแข็งกว่าที่คิด การลุกขึ้นของคุณไม่จำเป็นต้องมีแสงไฟ ไม่ต้องมีคำชม ไม่ต้องมีใครเห็น เพราะคนที่ควรเห็นที่สุดก็คือตัวคุณเอง และเมื่อคุณเห็นตัวเองจริง ๆ ครั้งนี้ คุณจะไม่ล้มเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้ลุกขึ้นด้วยความอยากพิสูจน์ คุณลุกขึ้นด้วยความเข้าใจ และความเข้าใจนี่แหละ คือรากฐานของพลังที่แท้จริงในชีวิต การลุกขึ้นเงียบๆแบบนี้แหละ ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของคนได้ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ข้อที่ สอง เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เกิดขึ้นในวันที่คุณไม่พูดอะไรเลย ทุกครั้งที่ชีวิตพาคุณลงไปแตะจุดต่ำสุด คุณจะได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งอย่างชัดเจนที่สุด ไม่มีใครสามารถเข้าใจความเจ็บปวดของคุณได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเล่าออกมายังไง จะอธิบายมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณหรอก ว่าแต่ละคืนที่ผ่านมามันหนักขนาดไหน คุณอาจจะเคยพยายามอธิบายความรู้สึกกับคนอื่น แต่สุดท้ายคุณก็รู้ว่าคำพูดมันไม่พอจะสื่อถึงรอยร้าวในใจคุณได้ และเมื่อคุณยอมรับสิ่งนี้ได้ คุณจะหยุดพูดและเริ่มเข้าใจเงียบแทน ในทางจิตวิทยา ภาวะแบบนี้เรียกว่า silent transformation หรือการเปลี่ยนผ่านที่เกิดขึ้นในความเงียบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จิตใจเริ่มเยียวยาตัวเองจากข้างในอย่างช้าๆ มันไม่ใช่การหายดีในทันที แต่มันคือการฟื้นฟูอย่างมีสติ เป็นกระบวนการที่สมองและหัวใจ เริ่มจัดการกับบาดแผลทางอารมณ์อย่างสงบ โดยไม่ต้องพูดถึงมันอีก เพราะคุณไม่ได้ต้องการความสงสารแล้ว คุณต้องการความชัดเจน คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่จำเป็นต้องให้ใครเข้าใจคุณทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องตอบคำถามทุกคำถาม ไม่จำเป็นต้องแชร์ความเจ็บของคุณกับโลก เพื่อให้คนเห็นใจ เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ความเจ็บปวดไม่ต้องการคนฟัง แต่มันต้องการพื้นที่ให้คุณได้นั่งอยู่กับมัน จนคุณไม่กลัวมันอีกต่อไป วันหนึ่ง คุณจะเลิกอธิบายว่าทำไมคุณถึงหายไป เพราะคุณรู้ว่าการหายไปของคุณไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองในเงียบๆ คุณจะไม่พูดว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน เพราะคุณรู้ว่าการพูดมันไม่ได้ทำให้เหนื่อยน้อยลง คุณจะไม่ร้องขอให้ใครอยู่ เพราะคุณรู้ว่าใครที่ต้องอยู่ เขาจะอยู่เอง และเมื่อคุณหยุดพูด โลกภายนอกอาจคิดว่าคุณยอมแพ้ แต่ความจริงคือ คุณแค่เลือกจะใช้พลังไปกับการสร้างมากกว่าการอธิบาย คุณจะใช้เวลาที่เคยตอบโต้ไปกับเรียนรู้ คุณจะใช้พลังที่เคยอ้อนวอนไปกับทำให้ตัวเองดีขึ้น และคุณจะใช้ความเงียบแทนคำตอบทุกอย่าง เพราะคุณรู้ว่าความเงียบมันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการควบคุม การเงียบของคุณในตอนนี้ มันสั่นสะเทือนยิ่งกว่าการพูดเสียงดัง เพราะมันมาจากการยืนอยู่ในจุดที่คุณไม่ต้องการพิสูจน์อีกต่อไป คุณไม่ต้องการให้ใครเห็นว่าคุณกำลังลุก คุณแค่ต้องการให้ตัวเองรู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ และคุณยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อ คุณอาจไม่รู้สึกถึงพลังนั้นในทันที แต่ทุกครั้งที่คุณเลือกเงียบแทนการโต้กลับ เลือกเดินแทนการพูด เลือกทำแทนการแก้ตัว พลังนั้นกำลังเติบโตในตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ความเงียบของคุณคือคำตอบทั้งหมดของความเข้าใจใหม่ในชีวิต ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศ มันแค่ต้องมั่นคงและต่อเนื่อง และเมื่อคุณผ่านไปได้สักระยะ คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วเข้าใจว่า วันที่คุณเลือกเงียบ คือวันที่คุณเริ่มชนะจริง ๆ เพราะคุณไม่ได้ต่อสู้กับใครเลย คุณกำลังชนะตัวเองในอดีตที่เคยสั่นไหวง่ายเกินไป ชนะตัวเองที่เคยอธิบายทุกอย่างเพื่อให้ใครเข้าใจ ชนะตัวเองที่เคยยอมลดคุณค่า เพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจ การลุกขึ้นเงียบๆครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความโกรธ แต่มันเกิดจากความเข้าใจที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ความเข้าใจที่ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเห็นค่า แต่อยู่ที่คุณเห็นค่าตัวเองในความสงบนั้นต่างหาก และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ต้องการเวที ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการคำขอโทษ เพราะสิ่งที่คุณต้องการที่สุด คือความสงบในใจที่ไม่ต้องอธิบาย และเชื่อเถอะ การลุกขึ้นที่เงียบที่สุดนี่แหละ ที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนมากที่สุดเสมอ ข้อที่ สาม วันที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป คือวันที่พลังของคุณเริ่มสั่นสะเทือนโดยไม่ต้องส่งเสียง คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ผ่านความเจ็บปวดมามากที่สุด มักจะเป็นคนที่นิ่งที่สุดในห้อง พวกเขาไม่พูดเยอะ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแข่งขัน แต่ทุกคนจะรู้ได้ทันทีว่า พวกเขาแข็งแกร่งในแบบที่ไม่ต้องแสดง เพราะพลังของพวกเขาไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่มันอยู่ในพลังเงียบที่แผ่ออกมาจากข้างใน และพลังแบบนี้ไม่มีใครปลอมได้ ในทางจิตวิทยาเราเรียกพลังนี้ว่า authentic confidence หรือความมั่นคงที่เกิดจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความมั่นใจที่ต้องอวด ไม่ใช่ความเข้มแข็งที่ต้องแสดง แต่เป็นความมั่นคงที่เติบโตขึ้นจากการผ่านมาแล้ว ผ่านความเจ็บ ผ่านการสูญเสีย ผ่านการผิดหวัง และผ่านการไม่เข้าใจของคนอื่น จนคุณเริ่มเข้าใจว่าคุณไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นอีกต่อไป เพราะสิ่งที่คุณต้องเห็นคือตัวเองในตอนนี้ ในช่วงที่คุณยังไม่เข้าใจ คุณอาจเคยคิดว่าการลุกขึ้นคือการประกาศให้โลกรู้ว่าคุณโอเคแล้ว คุณอาจโพสต์คำพูดปลอบใจตัวเองลงโซเชียล คุณอาจพยายามทำให้ดูเหมือนไม่เป็นอะไร คุณอาจยิ้มทั้งที่ข้างในพัง คุณอาจพูดคำว่าไม่เป็นไร ทั้งที่หัวใจร้องไห้ แต่นั่นไม่ใช่ความเข้มแข็ง มันคือความพยายามจะดูเข้มแข็ง ซึ่งต่างกันมาก แต่วันหนึ่งเมื่อคุณผ่านจุดนั้นมาได้จริง ๆ คุณจะรู้เลยว่าไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป คุณไม่ต้องบอกใครว่าคุณดีขึ้นแล้ว เพราะคุณรู้สึกได้จากข้างในจริง ๆ ว่าคุณไม่ได้ต้องการการยอมรับเหมือนเดิม คุณไม่ต้องทำให้ใครเห็นว่าคุณมีค่า เพราะคุณเริ่มรู้ว่าคุณมีค่ามาตลอด เพียงแต่ตอนนั้นคุณมองไม่เห็นเอง และเมื่อคุณมาถึงจุดนั้น คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า พลังของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณไม่ตอบโต้คนที่พยายามยั่วยุ คุณไม่อธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจ คุณไม่แก้ตัวให้คนที่มองคุณผิด คุณไม่พยายามทำให้ใครชอบอีกต่อไป เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า ความเงียบของคุณคือการปกป้องพลังของคุณเอง คนที่มีพลังภายในจริง ๆ มักจะพูดน้อย แต่การกระทำของเขาชัดเจนเสมอ พวกเขาไม่พูดว่า ฉันจะเปลี่ยน แต่เขาเปลี่ยนจริง ๆ พวกเขาไม่พูดว่า ฉันจะไม่กลับไปเหมือนเดิม แต่พวกเขาเดินจากออกมาจริง ๆ พวกเขาไม่พูดว่า ฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายฉันอีก แต่พวกเขาตั้งขอบเขตที่ชัดเจน และไม่ยอมให้ใครล้ำเข้ามาอีกเลย และนั่นแหละคือพลังของการลุกขึ้นอย่างเงียบ พลังที่ไม่ต้องการคำยืนยันใด ๆ พลังที่ไม่ต้องตะโกนให้ใครเห็น แต่คนรอบข้างจะรู้เองโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเบาในใจ ความนิ่งในหัว ความสงบในความคิด และความมั่นคงในทุกการตัดสินใจ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบของคุณไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคืออาณาจักรของสติที่ไม่มีใครแตะต้องได้อีก เมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป คุณจะไม่รู้สึกกลัวการสูญเสียเหมือนเดิม เพราะคุณรู้แล้วว่าทุกอย่างในชีวิตมีหน้าที่ของมัน คนบางคนเข้ามาเพื่อสอนคุณเรื่องการจากลา ความผิดพลาดบางอย่างเข้ามาเพื่อสอนคุณเรื่องการให้อภัย และความล้มเหลวบางครั้งก็เข้ามาเพื่อบอกคุณว่า คุณเริ่มใหม่ได้เสมอ คุณไม่ต้องบอกใครว่าคุณเปลี่ยน เพราะคนที่เคยทำร้ายคุณจะรู้เองว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณไม่ต้องพูดว่าคุณลุกขึ้น เพราะคนที่เคยดูถูกคุณจะสัมผัสได้เองจากพลังของคุณ และคุณไม่ต้องขอให้ใครเห็นค่า เพราะตอนนี้คุณเห็นมันด้วยตาของตัวเองแล้ว การลุกขึ้นที่แท้จริงไม่ต้องประกาศ เพราะพลังเงียบที่เกิดจากการเข้าใจตัวเอง มันสั่นสะเทือนมากพออยู่แล้ว และเมื่อคุณมาถึงจุดนี้ คุณจะเข้าใจเลยว่า คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ใครได้ยินอีกต่อไป เพราะเสียงของคนที่เข้าใจชีวิตมันดังพอ แม้จะพูดแค่ในใจ ข้อที่ สี่ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจคุณค่าของความนิ่ง โลกภายนอกจะเริ่มสั่นไหวแทน มีบางช่วงของชีวิตที่คุณจะรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังเร่งเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มีเสียงมากมายที่พยายามบอกคุณว่า คุณต้องทำให้ได้ ต้องประสบความสำเร็จ ต้องมี ต้องเป็น ต้องไปให้ถึง แต่เมื่อคุณผ่านความเจ็บปวดมากพอ คุณจะเริ่มเห็นว่า ความเร่งนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเลย มันแค่ทำให้คุณหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุด ตัวคุณเอง และเมื่อวันหนึ่ง คุณเริ่มหยุด หายใจลึกๆ และปล่อยให้ตัวเองนิ่ง โลกจะยังหมุนเหมือนเดิม แต่คุณจะมองเห็นทุกอย่างชัดขึ้น ความนิ่งไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่การเลือกทำในสิ่งที่ตรงกับใจ ความนิ่งไม่ใช่การเฉยชา แต่คือการมีสติพอที่จะไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกมาควบคุมอารมณ์ของคุณ ความนิ่งคือรากของความมั่นคงทางจิตใจ และในทางจิตวิทยา มันคือสิ่งที่เรียกว่า inner regulation ความสามารถในการควบคุมพลังภายในตัวเอง ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งรอบข้าง เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่รีบวิ่งตามใครอีกต่อไป คุณจะไม่กลัวว่าตัวเองช้ากว่าใคร เพราะคุณเริ่มรู้ว่า เส้นทางของคุณไม่ได้มีไว้เปรียบเทียบกับใครเลย และสิ่งที่น่าประหลาดก็คือ เมื่อคุณนิ่ง โลกภายนอกจะเริ่มสั่นไหวแทน เพราะผู้คนที่เคยชินกับเวอร์ชั่นเดิมของคุณ จะเริ่มไม่แน่ใจว่าจะเข้าหาคุณยังไง พวกเขาจะเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ต่างออกไปจากคุณ มันไม่ใช่พลังของความแข็งกร้าว แต่มันคือพลังของความมั่นคงที่มาพร้อมกับการเข้าใจตัวเอง คุณจะไม่ต้องพูดว่า ฉันไม่เหมือนเดิม เพราะพลังในตัวคุณมันบอกแทนทุกอย่าง คุณจะไม่ต้องบอกว่า ฉันไม่ยอมให้ใครทำร้ายอีก เพราะคนจะรู้สึกได้เองว่าเขาไม่ควรลอง คุณจะไม่ต้องขีดเส้นขอบเขตด้วยคำพูด เพราะความสงบของคุณคือเส้นที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ผู้คนที่ยังไม่เข้าใจความนิ่งจะกลัวมัน เพราะพวกเขาชินกับความวุ่นวาย เขาจะรู้สึกว่าความนิ่งของคุณคือกำแพง ทั้งที่ความจริงแล้วมันคืออิสรภาพที่คุณสร้างให้ตัวเอง เขาอาจคิดว่าคุณเย็นชา แต่คุณรู้ว่าคุณแค่ไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังของคุณอีกแล้ว เขาอาจคิดว่าคุณหยิ่ง แต่คุณรู้ว่าคุณแค่ไม่อยากเสียเวลาชีวิตไปกับอธิบายเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆอีก เมื่อคุณเริ่มเข้าใจความนิ่ง คุณจะเริ่มเห็นว่าการตอบโต้ไม่ได้ทำให้คุณมีอำนาจ แต่การนิ่งต่างหากที่ทำให้คุณควบคุมได้ทุกอย่าง เพราะคุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์ของใครอีกต่อไป คุณอยู่ในศูนย์กลางของตัวคุณแล้ว ในช่วงแรกของความนิ่ง คุณอาจรู้สึกแปลก มันอาจเงียบจนใจคุณไม่ชิน เพราะคุณเคยอยู่กับเสียงของความกังวล เสียงของความกลัว เสียงของการเปรียบเทียบ และเสียงของการต้องทำให้ใครสักคนพอใจ แต่พอคุณเริ่มนิ่งได้จริงๆ คุณจะพบว่าเสียงทั้งหมดนั้นไม่เคยเป็นเสียงของคุณเลย ความนิ่งจะพาคุณกลับมาหาตัวเองอย่างแท้จริง และนั่นคือจุดที่โลกภายนอกเริ่มสั่น เพราะเมื่อคุณไม่ตอบสนองตามแบบเดิม คุณกำลังเปลี่ยนพลวัตของทุกสิ่งรอบตัว คุณจะเห็นความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มหายไปเอง เพราะมันไม่สอดคล้องกับพลังใหม่ของคุณ คุณจะเห็นคนบางคนถอยออกไป เพราะเขาไม่สามารถอยู่ในพลังของความสงบที่แท้จริงได้ และคุณจะเห็นสิ่งดีๆ เริ่มเข้ามา เพราะพื้นที่ภายในของคุณเปิดรับมันได้มากขึ้น คุณไม่ได้กลายเป็นคนเย็นชา คุณไม่ได้กลายเป็นคนเฉยเมย คุณแค่ไม่ต้องใช้เสียงเพื่อมีอำนาจอีกต่อไป และนั่นแหละคือการลุกขึ้นครั้งใหม่ที่เงียบแต่ส่งพลังที่ประหยัดที่สุดในชีวิต เพราะคุณไม่ได้ลุกขึ้นเพื่อต่อสู้ แต่คุณลุกขึ้นเพื่อไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับอะไรอีก คุณนิ่ง เพราะคุณมั่นคง คุณเงียบ เพราะคุณเข้าใจ และคุณไม่อธิบาย เพราะคุณไม่ต้องการให้ใครเห็นค่า เพราะคุณเห็นมันอยู่แล้วในตัวเอง การลุกขึ้นของคุณครั้งนี้จึงไม่ใช่การตะโกนใส่โลก แต่มันคือการกระซิบเบาๆกับหัวใจตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะมีชีวิตในแบบที่สงบและมั่นคงจริงๆ ข้อที่ ห้า ความเงียบของคนที่ผ่านอะไรมาแล้ว มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแรงในแบบที่คนอื่นไม่เข้าใจ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจชีวิต คุณจะพบว่าคนที่พูดน้อยลง ไม่ได้มีอะไรจะพูดน้อยลง แต่เพราะเขาเลือกจะพูดน้อยลงต่างหาก เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่มีพลัง เขาเงียบเพราะเขาไม่อยากเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาไม่ได้ใจเย็นเพราะเฉยชา แต่เพราะเขารู้แล้วว่าการใจร้อนมันเคยทำให้เขาพังมามากแค่ไหน เขาไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป แต่เพราะเขารู้แล้วว่าการแสดงออกทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเสมอไป บางครั้งการไม่ตอบสนอง นั่นแหละคือการตอบกลับที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ในทางจิตวิทยาเราเรียกช่วงนี้ว่า Phase of Emotional Maturity ระยะที่คนเริ่มมีวุฒิภาวะทางอารมณ์เต็มที่ มันคือช่วงที่หัวใจกับสมองเริ่มทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ขัดแย้งกันเหมือนเมื่อก่อน คุณไม่รีบตอบสนองทุกสิ่งที่มากระทบ คุณไม่รีบปกป้องตัวเองจากทุกความเข้าใจผิด เพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจ และไม่ใช่ทุกเรื่องต้องอธิบาย ความสงบที่คุณมีในตอนนี้ไม่ได้มาจากการได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่มาจากการยอมรับสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง และยังคงนิ่งอยู่ได้โดยไม่พัง คนที่ยังไม่เคยผ่านการแตกสลายจะไม่เข้าใจพลังของความเงียบ เขาจะคิดว่าความเงียบคือการยอมแพ้ เขาจะคิดว่าการไม่ตอบคือการไม่มีคำตอบ แต่คนที่เคยเจ็บ เคยเหนื่อย เคยล้ม เคยสูญเสีย จะรู้ว่าความเงียบบางครั้งคือภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่สูงที่สุดในชีวิต เพราะมันป้องกันไม่ให้คุณถูกดูดพลังไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่ากับหัวใจอีกต่อไป คุณเคยพูดมากเกินไปกับคนที่ไม่ฟัง เคยอธิบายมากเกินไปให้คนที่ไม่เข้าใจ เคยยื้อสิ่งที่หมดอายุ เคยวิ่งตามคำตอบจากคนที่ไม่ตั้งใจจะตอบ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้เองว่า พอแล้ว และในวันที่คุณพูดคำนี้กับตัวเอง โดยไม่ต้องพูดออกเสียง คุณจะเริ่มแข็งแรงขึ้นทันที ความเงียบของคุณจะไม่ใช่การถอยหนี แต่มันคือการยืนมั่นในพลังของตัวเอง คนที่เข้าใจจะรู้ว่าความเงียบของคุณไม่ใช่กำแพง แต่มันคือสัญญาณว่าคุณหายดีแล้ว คุณไม่ต้องตอบโต้ เพราะคุณไม่ได้อยู่ในสนามเดิม คุณไม่ต้องอธิบาย เพราะคุณไม่ได้ต้องการการยอมรับ คุณไม่ต้องแสดงว่าเข้มแข็ง เพราะคุณรู้ว่าความอ่อนโยนกับตัวเองต่างหาก คือความแข็งแกร่งที่สุด คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความเงียบของคุณมีผลกับคนรอบตัวมากกว่าที่คิด คนที่เคยพูดจาไม่ดีกับคุณจะเริ่มลังเลก่อนพูด คนที่เคยเอาเปรียบคุณจะเริ่มรู้สึกเกรงใจ คนที่เคยไม่เห็นคุณค่าจะเริ่มหันกลับมามองใหม่ แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดคือ คุณจะไม่ต้องการให้ใครกลับมาอีกแล้ว เพราะคุณไม่ได้เงียบเพื่อให้เขาคิดถึง คุณเงียบ เพราะคุณคิดถึงตัวเองมากพอแล้ว การลุกขึ้นของคุณครั้งนี้จึงไม่ต้องมีคำพูด ไม่ต้องมีคำสัญญา ไม่ต้องมีคำประกาศ เพราะทุกคนจะรู้ได้เองโดยไม่ต้องพูดว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณอาจไม่ต้องการเอาชนะใคร แต่คุณชนะตัวเองไปแล้ว คุณอาจไม่ต้องการยืนยันคุณค่า แต่คุณเห็นมันด้วยตาตัวเองแล้ว คุณอาจไม่ได้พูดอะไรเลย แต่คนที่เคยดูถูกคุณจะได้ยินเสียงของคุณในความเงียบนั่นแหละ และนั่นคือความสั่นสะเทือนที่แท้จริง ไม่ใช่จากเสียงตะโกน แต่จากความนิ่งของคนที่ผ่านพายุมา แล้วเลือกยืนอยู่ตรงนี้อย่างสงบ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก การเงียบของคุณในวันนี้ คือคำประกาศของคนที่กลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้ว ข้อที่ หก การลุกขึ้นเงียบๆครั้งนี้อาจไม่มีใครเห็น แต่มันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาล คุณอาจไม่รู้ตัวหรอกว่าวันที่คุณลุกขึ้นโดยไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีแม้แต่คำพูดปลอบใจจากใครเลย วันนั้นคุณได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงแล้ว เพราะคุณไม่ได้ลุกขึ้นด้วยแรงจากใคร แต่คุณลุกขึ้นด้วยแรงจากข้างในของคุณเอง และแรงจากข้างในนั่นแหละ คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้อีก คุณจะไม่ต้องโพสต์ให้ใครเห็นว่าคุณโอเคแล้ว ไม่ต้องแสดงให้ใครรู้ว่าคุณผ่านมันมาได้ เพราะคุณจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่า ความสงบภายในที่คุณมี มันมากพอจะยืนยันว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่เคยกรีดหัวใจคุณ มันจะยังอยู่ แต่มันจะไม่ทำร้ายคุณเหมือนเมื่อก่อน เพราะตอนนี้คุณมองมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโกรธ ในทางจิตวิทยา นักบำบัดเรียกจุดนี้ว่า post traumatic growth การเติบโตหลังความเจ็บปวด มันคือภาวะที่คนเราผ่านความทุกข์มาแล้ว แต่ไม่ได้แค่รอดจากมัน เขาเปลี่ยนเพราะมัน เขาเข้าใจโลกมากขึ้น เขาอ่อนโยนกับคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เขาอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นด้วย คุณอาจเคยเป็นคนที่ใช้คำพูดปกป้องตัวเอง เคยเป็นคนที่ต้องพูดเสียงดังเพื่อให้คนได้ยิน เคยต้องยืนยันว่าคุณมีค่า เคยต้องอธิบายว่าคุณตั้งใจแค่ไหน แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องแล้ว เพราะคุณไม่ต้องการให้ใครเชื่ออีกต่อไป คุณเชื่อตัวเองแล้ว และความเชื่อนี้แหละ คือพลังที่สั่นสะเทือนที่สุดในชีวิต คุณจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมากขึ้น แต่ทุกการกระทำของคุณจะมีความหมายมากกว่าเดิม คุณจะพูดน้อยลง แต่ทุกคำพูดของคุณจะหนักแน่นขึ้น คุณจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่จะตอบด้วยสติ คุณจะไม่รีบแก้ตัว แต่จะยิ้มเบาๆ แล้วปล่อยให้เวลาเป็นคำอธิบายแทน คุณจะไม่พยายามพิสูจน์อะไร เพราะคุณรู้ว่าคนที่เข้าใจ เขาไม่ต้องให้คุณพิสูจน์ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องเสียพลังอธิบายอีก การลุกขึ้นเงียบๆครั้งนี้อาจไม่มีใครรู้ แต่คุณจะรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ เพราะคุณกำลังคืนพลังทั้งหมดให้กับตัวเอง คุณไม่ให้ความเจ็บปวดควบคุมคุณอีก ไม่ให้คำพูดของใครมากำหนดคุณค่าอีก และไม่ให้ความผิดพลาดเก่ามีอำนาจเหนือตัวคุณอีกต่อไป วันหนึ่งข้างหน้า คุณอาจมองย้อนกลับมา แล้วแทบไม่เชื่อเลยว่า คุณคนนี้เคยร้องไห้แทบทุกคืน เคยคิดว่าตัวเองไม่มีวันลุกขึ้นได้ เคยรู้สึกไร้ค่า เคยกลัวจะอยู่คนเดียว แต่ตอนนั้นเอง คุณจะยิ้มแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ เพราะคุณจะรู้ว่าการลุกขึ้นของคุณในครั้งนั้น มันเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง มันเปลี่ยนวิธีที่คุณรัก และมันเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิตจากการเอาตัวรอด ไปเป็นการอยู่ด้วยความเข้าใจ คุณจะเริ่มรู้ว่าไม่ต้องรีบมีคำตอบ ไม่ต้องรีบหาทางแก้ ไม่ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ เพราะคุณเริ่มรู้ว่า คุณเองก็เป็นมนุษย์ และมนุษย์ที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่ล้ม แต่คือคนที่ลุกขึ้นจากการล้ม แล้วไม่กลับไปล้มในแบบเดิมอีก ไม่มีเสียงไหนดังเท่าเสียงของใจคุณในวันที่มันสงบ ไม่มีพลังไหนแรงเท่าความมั่นใจที่ไม่ต้องอวด และไม่มีชัยชนะไหนยิ่งใหญ่เท่าการชนะตัวเอง ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังลุกขึ้นจากความเงียบ อย่าดูถูกมันเลย เพราะการลุกขึ้นแบบนี้แหละ ที่โลกภายนอกอาจไม่เห็น แต่มันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างภายในคุณอยู่ช้าๆ อย่างมั่นคง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณก้าวเดินออกไปข้างหน้าอีกครั้ง โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เพราะคุณไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิม คุณกลับมาในฐานะคนที่เข้าใจตัวเองจนไม่ต้องอธิบายอีกต่อไป การลุกขึ้นเงียบๆครั้งนี้อาจไม่ดัง แต่เชื่อเถอะมันจะสั่นสะเทือนทั้งชีวิตของคุณอย่างแน่นอน